มิติ-จักระ มิติ แปลว่าช่องว่างระหว่าง ระยะทาง จักระคือประตูกายที่เชื่อมมิติต่างๆ มิติ-จักระจึงเป็นการเชื่อมสถานที่แห่ง โลกรูปธรรมสู่ สู่นามธรรมนะครับผม เข้าไว้ด้วยกัน คิดมิติ-จักระสาม ท้องสีเหลืองคือความคิดแห่งอัตตากอสตัวปลอม พวงเอ่อเรียกว่าพวงกวนนะครับผม จิตเราจะมุ่งเน้นแต่วัตถุที่จับต้องได้นะผม มิติสามคือกว้างยาวสูงนั่นเอง จิตที่ติดอยู่กับวัตถุแห่งการหาอยู่หากินหรือเน้นพลังลงที่ท้องมาก เช่น ธรรมกายนะผม เน้นสมาธิที่เหนือสะดือสองนิ้ว คือจักระสาม ยิงจดยิ่งจดจ่อนะผม ยิ่งจดจ่อมากพลังก็ยิ่งเยอะ หลายคนจึงยิ่งรวยเอารวยเอาเป็นเศรษฐีกันหลายคนนั่นเอง รู้สึกมิติ-จักระสี่นะผม หัวใจคือภาษาของจิตวิญญาณทั้ง สามสิบเอ็ด ภพภูมินะครับ ใครอยากพ้นจากอัตตาตัวปลอมแห่งวัตถุก็ให้ใช้การ ตัดคิด ให้รู้สึก รู้สึกถึงลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาหรือ รู้ รู้กายนะผม รู้กายทั่วพร้อม นั่นแหละครับ สติจิตหนึ่ง มิติ-จักระห้า คอคือ ผู้พ้นทั้ง สามสิบเอ็ด ภพภูมินะผม สามสิบเอ็ด ภพ ขออภัยครับผม สามสิบเอ็ด ภพเนาะ พ้นจิตแห่งทวิต ความเป็นคู่แห่งการเข้าไปตัดสิน เปรียบเทียบดีชั่วถูกผิดในใจตนนะผม จินตนาภาพก็คือ ตาที่สามนะผม มิติ-จักระหก หน้าผาก ต่อมไทเมียงนะผม จุดปัญญา ภาพฝันจินตนาการเป็นโลกแห่งความจริงของจิตวิญญาณ ใครเห็นภาพในหัว ชัดเท่าใดก็เชื่อมกับโลกความจริงได้มากเท่านั้น การเชื่อมต่อมิติ-จักระเจ็ด กลางหัวจิตที่เรา แผ่แสง แผ่พลังความว่าง เอ่อ วางเมื่อ แผ่รอบกาย เราจะเริ่มรู้ว่า วาระจิตคนมากขึ้น Sixth Sense พอรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าลางสังหรณ์อะไรประมาณนี้นะผม แผ่ไปทั่วโลกเทพพรหมผีสามสิบเอ็ดภพจะมาเชื่อมบางคนคิดว่าตนมีฤทธิ์เป็นองค์นั้นองค์นี้หลงฤทธิ์ไปก็เยอะ เมื่อวางก็พ้นจาก ก็พ้นนะผมแล้วก็ก้าวต่อไปนะผม แผ่กว้างสู่จักรวาลคือทะลุจักระเจ็ดกลางกระหม่อม องค์ความรู้จากจักรวาลจิตญาณชั้นสูงที่บรรลุแล้ว จะมาเชื่อมต่อหรือที่เรียกว่า ญาณปัญญานะครับผม รู้ได้เฉพาะตนเกิดจากจิต ปิ้งแวบอะไรประมาณนี้คือปิ้งขึ้นมาคือในหัวประมาณนี้ครับผม ไม่ผ่านสมอง ตะกระ เหตุผลหรือตำราใดๆ คือรู้เอง คลายตัดรู้น้อยๆนั่นเองนะครับผม ในชีวิตรายวันเราปั่นคลื่นพลังงานนะผม เดี๋ยวสูงต่ำบ้างนะผมสังเกตได้นะผม เราจะสังเกตเองนะผม จากมิติ-จักระสามท้อง คิดแต่เรื่องหาอยู่หากิน วุ่นวายแต่เรื่องภายนอก มาดูการเคลื่อนปั่นพลังงานในกายเรา แค่เรานึกถึงผู้มีคุณ เอ่อ ผู้มีคุณนะผม ผู้มีพระคุณอะไรประมาณนี้นะผม เช่นคิดถึงพ่อหลวง มิติ-จักระสี่เราจะรู้สึกใจเต้นแรงซาบซึ้ง มิติห้าจักระนะผม เขาเรียกว่ามิติของจักระที่ห้านะผม ตื่นตั้น ตื่นตั้นจนรู้สึกว่า เอ่อ จุกคอเพราะพลังเคลื่อนไปที่คอ มิติที่หกนะผม จักระที่หกก็คือมิติน้ำตาไหล พลังเคลื่อนสู่ตาที่สาม มิติจักระที่เจ็ดนะผมจะขนลุกทะยาน เอ่อ ลุกสกาวพุ่งขึ้นหัว แผ่ซ่าเป็นรัศมีเหมือน เอ่อ รูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั่นแหละครับ ยิ่งแผ่แสงไปกว้างไกลเท่าไร องค์ความรู้แห่งการเชื่อมต่อก็จะไหลเข้ามามากยิ่งขึ้นเท่านั้นนะผม ก็ค่อยๆ เอ่อ ก็คล้ายๆ เขาเรียกว่าคล้ายๆกับ เอ่อ กับการที่เราอ่ะพยายามที่จะหมุน เอ่อ คลื่นวิทยุไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ให้ตรงกันนั่นแหละครับ ผมประมาณนี้ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้นะผมไม่มากก็น้อยขอบพระคุณครับ มีอะไรก็ เอ่อ สอบถามกันเข้ามาได้นะผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ